ชามะนาวใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องปนัดดา
น้ำมะนาวปั่นใช่ไหมคะโอเค
วาไรตี้นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆแวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ บรรยากาศค่ะ
เราอยากยำนะคะร้านชื่อเราอยากยำนะคะ ลงเลยค่ะยูทูบนะคะ ถ้าอร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ
กินฟรีใช่ไหมคะ ร้านพี่เขาแบบเหมือนใน ที่เขาชอบไม้เก่านะคะของเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ สิงโต
เจ๊เอาเส้นเล็กใช่ไหม
ค่ะค่ะเส้นเล็กค่ะพี่ สิงโต พี่ไม้สิงโตพี่นี่สวยมากเลยนะเนี่ย
ฮะ
ไม้สิงโตเนี่ยเป็นรูป
ค่ะ
ตัวสิงโตเนี่ย
ตัวนี้50,000ค่ะ
50,000เหรอคะเนี่ย
ค่ะใบมีใบ cer นะคะ
อ๋อดูมาดูดิ
นำเข้าค่ะ
โอ้เหรอ
ค่ะจากสิงคโปร์นะคะ
มาจากสิงคโปร์ใบมีใบ cer พี่ก็บอกเนี่ย โอ้ใบ cer คือเบิ้ลละกันเนาะ
ตอนนี้เป็นแสนแล้วค่ะไม่ต้องพูดแล้วค่ะ
รอเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ
แสนก็ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ
นี่ค่ะบอก ใครผ่านมาแถวนี้แวะมาชิมร้านพี่เขาได้นะคะ
ค่ะ
คือแบบชอบไม้เก่างานเก่ามากใช่ไหมคะพี่เนี่ยดูแบบโต๊ะได้อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ของหลักร้อยปีหมดเลยนะคะที่เธอนั่งนะของตระกูลพ่อฉันค่ะ
อ๋ออันนี้ เหรอคะอันนี้คือก็เป็นบ้าน
บ้านเป็นห้องค่ะไม้แดงนะคะ
แบบทำ ใส่ใส่รถใส่ล้อรถใช่ไหมคะเป็นไม้แดงหมดเลย
ค่ะ ไม้แดงหมดเลยค่ะ
ไม้เก่ามาทำเนาะ
ไม้เก่าค่ะ ซื้อมานะคะ
ซื้อแบบเป็นอย่างนี้มาเลยเหรอคะ
เขาทำมาให้ค่ะ
โอ้
มันทำมา150,000แล้วมาขาย45,000มันโควิดไง
อ๋อใช่ค่ะ
คนเราโควิดก็ช่วยเหลือไป
โอ้ยถ้าพี่ลงสีลงแว็กนี่สวยมากเลยนะ
ใช่ก็ทำไม่เป็นไง ก็ไม่มีผัวทำนี่คะ
นี่ค่ะ ค่ะรีบหานะคะ <laughs> ให้สมความปรารถนาค่ะ
นี่มันไม่มีค่ะไม่มีค่ะมาอย่างเดียวจะขอแต่เงินค่ะ
เออค่ะใช่ใช่ค่ะจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เอาที่ไหนล่ะคะ
พี่เขาชอบไม้เก่า
ใจก็อยากจะเอาละค่ะผัวน่ะอายุจนป่านนี้แล้วเธอ
เดี๋ยวถึงเวลาก็มีเองค่ะพี่
โม้ยจะรอเวลาจะไม่ได้แล้วมันจะเอาต้องเอาผืนแล้ว
นี่ค่ะงานไม้เก่าพี่เขาโต๊ะนี้
อันนั้นก็ไม้แดงนะคะ
นี่ค่ะ โอ้ยสวยมาก
ของสวยๆค่ะ
ถ้าลงแรกลงแรงยิ่งจะสวยนะพี่เนาะ
แต่เป็นคนที่ไม่ชอบนะคุณ
เอาแบบเก่าๆแบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะครกโอ้โหแบบหาดูยากนะครกแบบเนี้ย ครกนี้ขายไหมคะพี่
ไม่ขายค่ะเพราะเราไม่ตำเองนะคะ
สวยมากเลย ตั้งโชว์เนาะ
ไม่โชว์ค่ะตำไทยค่ะ
จะตำจริงเลย
อันนี้ตำไทยอันนี้ตำปูปลาร้าค่ะ
อ๋อสวยมากพี่ไปหาซื้อแถวไหนคะเนี่ย
อันนี้อยู่เชียงรายนะคะ
โอ้โห โรมครกมีหูจับด้วยโอ้สวยมากเลย
ค่ะ แล้วก็นั่นอันนั้นตอไม้แดงค่ะ
อ๋อนี่นะคะ
ค่ะ
หนูก็ชอบนะงานไม้เก่าๆอ่ะ
อุ้ยเธอเข้าไปในบ้านฉันเธอจะชอบ
เวลาหนูไปเดินเดินในตลาดของมือสองอะพี่หนูเต็มบ้านเลยซื้อมาพวกงานไม้เก่านี่แหละ
ชิมก่อนปรุงนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ชิมก่อนปรุงค่ะนี่นะคะตะเกียบนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ชิมก่อนปรุงค่ะอร่อยแล้วค่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลยก๋วยเตี๋ยว เขาบอกว่าคนอิสลามทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะ
ก็ลองชิม
ยิ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มันไม่แน่หรอกค่ะอย่าพูดคำนี้นะคะ
จริงนะพี่
ที่มันไม่อร่อยก็เยอะแยะนะคะ
หนูเคยไปกินน่ะไม่ผิดหวังทุกเจ้าเลยนะ
เอาเถอะนะมันอาจจะผิดหวังร้านนี้ก็ได้ใครจะรู้
พี่มาถือให้หน่อยร้อน
มันอาจจะผิดหวังร้านนี้แหละ
อันนี้หนูเห็นหนูผ่านมาหลายรอบแล้วหนูว่าจะกินก็ขับเลยทุกครั้งเลย
ใช่ไหมเพราะมอเตอร์ไซค์ไม่นึกถึงเขาไง
ใช่ค่ะ
นี่ตะเกียบอยู่นี่ช้อนอยู่นี่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไป
ตะเกียบอยู่นี่ช้อนอยู่นี่ กินน้ำปราบเซียนเลยนะคะ
เออ
เราตะเกียบซ่อม
เออนั่นแหละ
เนี่ยกินน้ำปราบเซียนนะคะน้ำมะนาวปั่น
เนี่ยพี่เขาซื้อมา100,000นะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไอ้เพื่อนเขาซื้อมาและนี่พี่เขาซื้อต่อมาอีก40,000
นี่ไงเนี่ยเขาปั่นเนี่ยแมนชันนี่ เนี่ยแมนชัน
อ๋อนี่เหรอคะ
ไม้ที่เขาทำด้ามสากไอ้ทำ
อ๋อ
ขวานเนี่ยทำค้อนทำขวานเนี่ย
โต๊ะโอ้โหโต๊ะนี่หลายหมื่นนะเนี่ย
ใช่อันนู้นก็หลายหมื่นอันนู้นน่ะ100
ชอบมากเลย
กว่าปี โต๊ะนั่งน่ะ100
โต๊ะโต๊ะนั่นเหรอคะพี่โอ
กว่าปี ใช่ของพ่อฉันน่ะสมัยพ่อฉัน
้ แสดงว่าพี่ก็ชอบงานเก่าเนาะ
ไม่ใช่เก่าเราที่เก็บเอาไว้
อืม โอ้โห
นี่เนาะ
อันนี้คงแพงน่าดูเลยพี่เนี่ย
อ้าวจะตกลงมันไม่แดกกูไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะรีวิวร้านก่อน
นู่นน่ะ
อ๋อเหรอ เห็นมาจอด
ก็แล้วจอดทำเหี้ยอะไรจอดไม่แดกมันขวางทางหน้าร้านกูจะด่าให้เลย
นี่ค่ะร้านพี่เขาแวะผ่านมาแถวนี้มาชิมได้นะคะเนี่ยอันนี้คือสาขาสองแล้วเหรอคะพี่เนี่ย
ค่ะ
โอ้โหตรงไหนคะอีกสาขาหนึ่ง
ก็ตรงนู้นนะคะ
<laughs> รับมุกไม่ทัน <laughs> พี่ อีกสาขาตรงไหนครับพี่นี่ไง <laughs> ร้านพี่ก็แบบคุยแบบตลกตลกดีนะคะใครแวะมาชิมร้านพี่เขาได้นะคะร้านพี่เขาเป็นกันเองมากเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาอุดหนุนกันนะคะ
มาหมด
ร้านพี่เขาติดร้านคลองเลยนะคะ
ตรงนี้เขาเรียกคู่คลองสิบใช่ไหมครับ
ถนนคู่คลองสิบค่ะ
คู่คลองสิบ
ไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ
ทางแยกไปวัด
นี่ค่ะ
แยกคลองสิบคลองอีกทีค่ะ นี่คุณกินน้ำปราบเซียนเลยนะเนี่ยบอก คนปั่นไม่เก่งเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ น้ำมะนาวปั่นเนี่ยบอกให้รู้
เรือก็โอ้โหใครลืมโทรศัพท์มาคะพี่
ว้าย อีหนู
บ้านเขาอยู่แถวนี้ไหมคะ
เดี๋ยวมันก็มา
อ๋อลืมโทรศัพท์
ดูอีลูกดูอีลูกดูอีลูก
รู้จักกันใช่ไหมคะ
ไม่รู้จักหรอกต้องเก็บไว้ให้มันแต่
<laughs>
ไม่ได้เลยลูกค้าสำคัญที่สุดนั่นขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะที่บอกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แหมอีลูกเอ้ย
<laughs>
ลูกค้าไม่ได้เลยนะของลืมอะไรไม่ได้เราก็เก็บไว้หมด
อันนี้เรือพี่มาจอดเองเหรอคะเนี่ย
เรือเครื่องมาจอดเองเลยค่ะแต่มีเครื่องด้วยนะคะเสียก็ซื้อมาให้ค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
ขโมยลักไปแล้วนะคะเครื่องอ่ะ
เหรอ <laughs> เขาก็ช่างขโมยของพี่เนาะ <laughs> ใจดำมากเลย
เสียแดงอ่ะ เสียแดงอุตส่าห์ไปซื้อมาให้
ออกหวานดีเนาะไม่ต้องใส่น้ำตาล
แบบร้าน แบบไม้ดู ไม้แบบที่เขาลงแรกลงอะไรแบบอย่างสวยมากเลยนะเนี่ย
มันจะรู้ไหมเนี่ยว่าผมจะเล่นโทรศัพท์
อ่ามีน้ำปั่นด้วยนะคะร้านพี่เขา โอ้โหน่ากินมากเลย
น้ำปั่นเดียวเลยนะคะน้ำมะนาวนี่ปั่นยาก
อันนี้น้ำมะนาวเหรอคะพี่
นี่ปั่นเนี่ยน้ำมะนาวถ้าปั่นไม่เก่งไม่เก่งจริงๆนะครับดูดแล้วมันจะฟอดฟอด
คะ อันนี้ให้หนูแก้วหนึ่งนะคะ
ก็เนี่ยของคุณนะคะ
อ๋อพี่สั่งให้หนูเหรอโอนกินด้วยกันงั้นนะอ๋อ
ของเรานี่จะหวานตลอดยันสุดท้ายอ่ะ
ตอนแรกหนูนึกว่าน้ำอะไรโอ้เป็นโชว์
อันนี้ไว้ทำดอกไว้ค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องเก็บของไงครับตอนกลางคืน เป็นสีผสมอาหารนี่เป็นเทคนิคของเรา
เดี๋ยวจะพามา เนี่ย เรือเก่า อันนี้เรือเก่าไม้อะไรคะพี่
อันนั้นไม่สักค่ะ
ไม้สัก
สักทองค่ะ
โอ
ชุดนั้นไม่สักทองทั้งหมดนะคะ
้
อันนั้นชุดไม้สักทองนะคะ
ถ้าซื้อไปตั้
มานั่งก็ไม้สักทองค่ะ
งโชว์บ้านมันต้องเรืออย่างนี้
อืม สวยมากเลย
แพงไหมครับพี่
ตอนนี้แพงแล้วค่ะไม่มีแล้ว นี่ฉันไปสั่งไว้ที่อัมพวานะ
อ๋อ
เป็นเรือ บดนะ เขาท้าให้ฉันเนี่ยไปขี่ ถ้าแตะเรือเขาปั๊บ แล้วฉันก็ต้องขึ้นเรือเขาเลย ขึ้นเรือเขาปั๊บถ้าคว่ำ ฉันก็ไม่ได้เรือเขาไม่ได้ขายนะเป็นคนจีนใจถึงมากเลย ตระกูลเขา ถ้าฉันพายได้พายไปแล้วก็พายกลับได้เขาให้ฟรีอ่ะ แต่ต้องเอาไม้พายไปเองเดี๋ยวฉันจะเอาไม้พายพ่อฉันไป ฉันมีไม้พายของฉัน มันท้าฉัน
สมัยโบราณเขาก็ใช้เรือ
เย็นเนาะเออบรรยากาศแบบชอบมากเลย
ไกล
ไม้พ่อไม้พายเรือพ่อฉันเป็นไม้ประดู่
ไม้ประดู่
ไม้จมน้ำอ่ะ
ไม้ ต้นไม้เนี่ย
เดี๋ยวนี้พวกอะไรนะเกวียนเก่านี่ก็หายากนะเดี๋ยวนี้
ใช่อันนี้เกวียนช้างค่ะ
อืมดูโอ้โหแบบ
บ้านผมก็บ้านไม้
อันนั้นเป็น
ดูดิขาด
ดุมเกวียนช้างนะคะ
อันนี้ก็เป็นไม้แดงหมดแล้วค่ะพี่
ค่ะ
โอ้
ไม้แดงนี่มันก็แข็งกว่าเหล็กอะค่ะ อย่างนั้นก็ทำดุมไม่ได้
ล้อดูดิ ล้อเกวียนเก่าเนาะโห
อันนี้ค่ะล้อเกวียนเก่า
ไม้แดง
สุดยอดเลยเออ
ที่สะพานมอญที่สังขะก็ใช้ไม้แดง
สวยมาก
ถ้า ไม้แดงเนี่ยเขาจะเอาไปทำเกวียนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันแข็ง
สวยมากดูโหใหญ่มากอ่ะ หนูไม่เห็นแบบชอบเลย พี่
อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นร้อยๆปีนะ
เวลาหนูไป
เรือยางเนี่ย
ตลาดพวกของมือสองนะคะพี่โอ้โหคนเขาชอบดูมากเลยนะ หาดูยากของงานเก่างานแบบ พวกของเก่าของโบราณเงี้ย
ใช่ นี่ก็สนุก
แบบมัน แปลกหูแปลกตา อืม พี่ก็ชอบเนาะแบบ
นี่เดี๋ยวจะหากิน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลองชิมดูกันดิ
อร่อยครับ
นะ
อร่อย
เดี๋ยวรีวิวร้านให้พี่เขาก่อน
ไปเช็คกันเลยฮะ กันมาไกล
มาชิมร้านเจ๊เขาได้นะคะ เจ๊เขาเป็นกันเองมากเลยค่ะ เบอร์โทร ใครมาไม่ถูกก็
090
โทรมาสอบถามได้นะคะ
090
อืมหาง่ายนะ
เจ๊บอกเบอร์โทรแล้วเนี่ย
919 3454ค่ะ
เจ๊อะไรคะ ชื่อเจ๊อะไรคะค่ะ
เจ๊หมีค่ะ
เจ๊หมีนะคะ
อย่าเห็นหมีตอนเช้านะคะ
<laughs> พี่เขาเป็นกันเองมากเลยอัธยาศัยดีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะตามสั่งอร่อยเลิศ
บรรยากาศ บรรยากาศไอ้ร้านพี่เขาน่านั่งมากนะคะ ข้างหลังก็ติดคลอง ติดคลองน้ำ ผ่านไปผ่านมาแบบ เย็นสบายเลยบรรยากาศ โยชอบนะบรรยากาศแบบนี้ ชอบบรรยากาศแบบนี้
ราคาหลักสิบนะคะบรรยากาศหลักหมื่นหลักแสนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หลักล้านเลยค่ะเจ๊
หลักล้านนะคะ
บรรยากาศหลักล้านเลย น้ำปั่นเจ๊เขาก็ปั่นอร่อยมากเลยนี่แก้วที่สองเนี่ยสั่งเจ๊เขาเนี่ย
มันอยู่ที่น้ำเชื่อมด้วยนะจะบอกให้รู้
เออใช่ค่ะอยู่ที่น้ำเชื่อม
ใช่ มันอยู่ที่น้ำเชื่อมนะ
น้ำเชื่อมนี่เจ๊ก็ทำเองใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะ น้ำเชื่อมทำเองก็ไม่บอกสูตรใครนะ
เชื่อมเจ๊เขาก็ทำเอง
ฉันเปรี้ยวตลอดนะเปรี้ยวสุดท้ายอ่ะ